อารมณ์พวกมันลุมพวกมันอารมณ์พวกมันอารมณ์
ใครพูดอะไรเนี่ยโอ้โห
อารมณ์พวกมันลุมพวกมัน
สมน้ำหน้าเว้ย
ทุกคนโอ้โหอยู่ที่สตาร์
ขอบคุณมากเลยเพื่อนแล้วก็ระวัง
นี่ไง แกก็อีกตัวหนึ่งเล่น อ๋อ ช่วยด้วย
ได้เวลาเข้าหลันแล้ว
เรามาแล้วสินะ
เอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอะไรสั่นๆ
อะไรเหรอเพื่อน
เดี๋ยวสิ
มีอะไร ต้องแบบนี้อย่าบอกว่า
อย่าบอกนะว่า พี่ไททันสองตัวนั้นเด็ดไปแล้ว น้อยแน่พวกแก นี่เจ้าพวกนี้นี่ทำยังไง เอ้ย นี่เหรอเอาคนว่า ได้เวลาวิ่งต่ออุ้ย
แกคิดว่าแกจะไปไหนงั้นเหรอไม่มีทาง เอ๊ะอะไรก่อหัวกู
ไม่ช่วยแล้วเฮ้ย
ก็นะตามไปตามความไปเถอะไปวิ่งต่อ
แกคิดว่าแกจะไปไหนได้นะยิง
ฉันมาช่วยแล้วก็ระวังตัวด้วยสิ
ขอบคุณมากเลยนะ
แล้วพี่มาช่วยกูไหม
น่าจะหมดแล้วเนาะ
ผมก็ว่านะเอาพูดยังไม่ทันจบเลยมาเร็วเฮ้ย
ฮะอะไรนั่นอ่ะเอ้ยยา
ว้าวว้าวว้าวโคตรเจ๋งเลย
ก็นะก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นซะหน่อย
อ๋อเหรอคะเพื่อนแล้วเราช่วย
ขอบคุณมากเลยเพื่อนชวบจบไปสักที
เสียงอะไร
เนี่ย กูยังไม่ตายเว้ย นี่ อย่าต้องตาย อะไรอ่ะ ว่า อียา
มาช่วยแล้วเย้
ว้าวเยี่ยมเลยแกซะเลย
ก็ตาม
ไอ้หนูมาชักมือกัน
ถือว่าเราได้ร่วมสงกรานต์ด้วยกันนะ
เอ๊ะนั่นเสียงอะไรอ่ะ
เราว่างานนี้มีเพน
งานเหรอเนี่ยโอ้โหเว้ยมาจริงด้วยวิ่ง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 
งั้นพวกเราก็ไปด้วยสิ
ทำไว้แกอย่ามากลับมาอีกเข้าใจไหม
แกหมดต้อง
งานนี้ไม่ไหวหรอกกลับเถอะ
ผมอยากสู้
นายก็เรียกเข้ามาเลยสิจะตายยังไง
เปล่าครับเปล่าครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พวกแกทั้งหมดต้องตายฟังเอาไว้
ที่ว่าข้าพวกฉันนี่ไง
แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอไว้เจอกัน
ว้าวที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
นี่จะเป็นฐานของเราทีวี แล้ว
สถานที่นี้มัน
ความลับด้วย
โอ้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมีจอทีวีเพียบเอาหน้าใครเนี่ย
นี่จะเป็นสถานที่ลับเรื่องนายอย่าไปบอกใครล่ะจำไว้
อ๋อครับเอ๊ะนั่นเสียงอะไรน่ะ
ก็บอกแล้วไงมีเซอร์ไพรส์
นายไม่เห็นบอกเลย
อ๋อลืมฉันขอโทษ
อันจ้าซะเหลือเกินอย่าบอกนะแต่ถ้าทีวีแมนกลับมา
ฉันจะฆ่าคนหัวส้วมทั้งหมด ที่มีอยู่ในโลกตอนนี้